อาจารย์คะหลายคนอยากมีแฟนรวย
อืม
อาจารย์แนะนำยังไงได้บ้างคะ
ผมบอกได้เลยนะผู้ชายฟังดีๆวิธีที่จะมีแฟนรวยแต่งงานแล้วเนี่ยมีเงินร้อยล้านหรือสิบล้านทันที คือคุณต้องเริ่มด้วยมีเงินพันล้านก่อน
อู้คืออะไรคะ ไปมีได้ไงคะพันล้าน
<laughs> เข้าใจไหม มีเงินพันล้านแล้วเดี๋ยวคุณจะเหลือร้อยล้านแล้วเดี๋ยวจะเหลือสิบล้านแล้วจะเหลือแค่ล้านเดียวแต่งไปแต่งมาจะร้อยลงเรื่อยๆ <laughs> เข้าใจเปล่า อันนี้เป็นโจ๊กของฝรั่งนะเขาบอกว่าแต่งงานวิธีงานที่จะแต่งงานแล้วมี millionaire คือเธอเนี่ย เอ่อต้องแต่งงานตอนเป็น billionaire ก่อนแล้วเธอเธอจะทำให้ผมเป็น millionaire <laughs> เข้าใจป่ะประเด็นคือคุณรู้ไหมว่าแต่งงานเอ่อ อย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นเรื่องตัวชูเวลาแต่งงานนะครับอย่าเอาเรื่องวัตถุมาแต่ให้พิจารณาคุณสมบัติของคนคนนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ดูคุณสมบัติของคนคนนั้นอ่าผมจะไม่ให้ลูกผมนะลูกสาวของผมสวยๆนั้นเลยทั้งเก่งทั้งสวยนะ ผมจะไม่ให้ลูกผมมองผู้ชายแบบไหนว่าผู้ชายที่ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ผู้ชายที่ไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีความฝันผู้ชายแบบนั้นบอกไม่ต้องมองเลยแต่งงานกับเขาจนแน่นอนโอเคป่ะแมรี่กับตอนแต่งงานกับผมผมก็ไม่รวยนะผมก็แบบว่ากำลังสร้างตัวกำลังสร้างตัวพ่อแม่ก็ไม่ได้รวยอะไรมากกำลังแต่ผมกำลังสร้างตัว แต่แมรี่เนี่ยบอกพิจารณาคุณสมบัติของผมก่อนว่าเป็นคนที่อยากก้าวหน้า และผมก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้คุณทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานเนี่ยอย่าอย่าลืมว่าการแต่งงานมันเป็นตัวจุดเริ่ม แค่นั้นเองวันแต่งงานคือจุดเริ่ม แต่หลายคนไม่รู้หรอกอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นความผมอยู่กับแมรี่ผมรู้จักแมรี่มายี่สิบปีแล้วปีนี้ วันที่สิบสามเดือน เมษาเนี่ยวันสงกรานต์ เดือนหน้าเนี่ยวันปีสองห้าหกสามนี่คือวันที่จะแต่งงานครบรอบสิบเก้าปีแต่รู้จักกันมาน่ะคือยี่สิบปีนะครับ แบบยังมีความรักกันอยู่แล้วก็รักกันมากขึ้นตลอดแล้วก็ ผมอยากจะให้ฝากให้ทุกคนทุกคนเข้าใจเนี่ยว่าถ้าการแต่งงาน ของคุณเนี่ยเริ่มที่จะขาดไฟเริ่มที่จะแบบ ไม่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 สดใหม่เหมือนแต่ก่อนให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันมีหลักคิดเข้าใจว่ามันมี คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนแต่ฟังเขามาเขาว่าคนโน้นว่า พ่อแม่ว่าแต่ไม่แต่หรือว่าใครว่ามาแต่ไปฟังคำแนะนำทั้งหลายแหละแต่คำแนะนำต่างๆนั้นเป็นความเห็นแต่ไม่ใช่ไม่หลักยึดจริงๆคุณจะต้องหาอะไรที่มันมีหลักยึดที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เป็นจิตวิทยาอะไรแบบนี้ที่มันแบบมีหลักนะแต่ฝรั่งมันมีรวบรวมมาแต่ว่าผมก็ไปรวบรวมจากฝรั่งหลายๆที่เอาที่เป็น ได้ได้ผลจริงๆอย่างเช่นดรกอตแมนนะคนนี้ดังมากเลย G O T T M A N นะครับแล้วก็มีอย่างเช่นไบรอัน เทรซี่แล้วเขาก็เขียนหนังสือขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานผมเอามารวบรวมไว้อยู่ในนี้นะครับทุกคนชื่อว่าสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุด audiobook อันนี้เนี่ยเป็นอันแรกๆของผมเลยและขายดีมากแล้วพอขายดีปุ๊บมันมันจะเห็นผลเพราะว่าผลลัพธ์ในชีวิตของคนคือคนมันมาบอกผมเจอหน้าผมมาบอกเลยบอกว่า เนี่ย audiobook ตอนนี้ทำให้เขาไม่หย่ากับแฟน
อืมเยอะด้วยนะหนูได้ยินใช่ไหมหลายคนมาก
เออเยอะมากที่มาที่มาบอกว่าไม่หย่ากับแฟนเพราะชุดนี้เพราะเข้าใจกันมากขึ้นเพราะรู้จักแล้วรักแฟนมากขึ้น
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนเลยไม่เคยรู้เรื่องเรื่องนี้มาก่อนเลยไม่เคยมีการ train กันมาก่อนเลยนี่คุณดูข้างหลัง อันนี้นะสี่สิบเจ็ดกฎอมตะแห่งความรักชายหญิงผู้สอนโดยบัณฑิตและแมรี่อึ้งรังษีคือพูดสอนนะไม่ใช่อ่านนะ แล้วก็ดูข้างหลัง วิธีการตีว่าแต่งงานแล้วสำเร็จในชีวิตคู่วิธีทำให้ชีวิตแต่งงานมีความสุข สองร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีทำให้คนสองฝ่ายเท่าเทียมกันวิธีทำให้อีกฝ่ายเข้าใจเราวิธีการสิ่งน่ารำคาญในชีวิตคู่มีสี่สิบเจ็ดข้อทั้งหมดอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ อ่าอันนี้นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท ซี เอฟ เข้ามาเลยถ้าสนใจ ลดเหลือ สามพันเก้าร้อย ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว ตัดสินใจด่วนเลยเนี่ย ภายในภายใน คลิปนี้จะไม่ได้อยู่นานนะ สักพักนึงก็จะลบละ ในขณะที่คลิปนี้ยังอยู่ถ้าคุณ ซี เอฟ เข้ามา ซี เอฟ เข้ามาทันทีนะครับได้ให้ราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะครับลดอีกห้าร้อยบาท
อืม
ซี เอฟ เข้ามาในเพจของผมถ้าใครดู Youtube ก็ใช้ ไลน์ แอดนะครับ อย่าใช้ ซี เอฟ ใช้ at bundit at บัณฑิตนะครับแล้วก็ ผมบอกได้เลยนะชีวิตแต่งงานคุณจะสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นแล้วเวลาคุณมีคู่ที่คุณไม่ต้องมานั่งแบบเหนื่อยไม่ต้องไม่ไม่ต้องมานั่งรำคาญใจไม่ต้องมาสู้กับเขาไม่ต้องมาต่อสู้แล้วเป็นคนที่แบบ คอยผลักดันอุ้มชูเราผมบอกได้เลยแมรี่ผมไม่สำเร็จจนถึงวันนี้ได้ไม่สา ไม่สามารถสำเร็จเป็น conductor ระดับโลกภายในเวลาไม่นาน แล้วก็ ไม่สามารถเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยขนาดนี้เนี่ย ไม่ไม่ทำแบบนั้นได้ โดยไม่มีแมรี่ภรรยาผมเป็นคนที่ ส่งเสริมแล้วก็ช่วยผมมากเลยชีวิตผมขึ้นตลอดหลังจากที่เจอเธอผมต้องการให้คุณเป็นแบบนั้นเจอแฟนแล้วขึ้นตลอดจาก มีเงินสิบล้านกลายเป็นร้อยล้านกลายเป็นพันล้านเริ่มที่หนึ่งล้านกลายเป็นสิบล้านกลายเป็นร้อยล้านไม่ใช่แบบโจ๊กตอนแรกไม่ใช่แบบเรื่องตลกตอนแรกที่ผมเล่านะครับที่ว่าเริ่มด้วยพันล้านแล้วกลายเป็นสิบล้าน <laughs> โอเคนะครับใครสนใจ ซี เอฟ เข้ามาเลยนะครับสำเร็จที่บ้านสำคัญสำคัญที่สุดผมมั่นใจกับชุดนี้มากเพราะมันเปลี่ยนชีวิตคนและผมต้องการให้คุณเอาไปสอนต่อได้เอาเรื่องนี้ไปสอนต่อ ผมให้ลิขสิทธิ์ถึงวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสามนะครับที่สามารถจะเอาไปสอนต่อได้เปิดเป็นคอร์สออนไลน์ได้นะครับโดยไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์หลังจากอันนั้นจะมีการเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วถ้าคุณเอาไปใช้ชอบสอนต่อโอเคสอนเป็นคอร์สออนไลน์นะครับถ้าใครดูแล้วอยากจะลงเป็นอาจจะรู้ว่าทำคอร์สออนไลน์ยังไงติดต่อเข้ามามีราคาพิเศษนะครับให้ราคาพิเศษไปเลยในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทถ้าซื้อสองอันพร้อมกันนะครับคอร์สออนไลน์และมีหมดเขตด้วยหมดเขตภายในห้าวันหลังจากคลิปนี้ลงนะครับมีหมดเขตโอเคถ้างั้นเราเจอกันนะครับ
และอันนี้อีกทีเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ สามพันสี่ร้อย บาทจาก สี่พันเก้าร้อย ลดเหลือ สามพันเก้าร้อย แล้วลดเหลือ สามพันสี่ร้อย บาท
โอเค
ก็ถ้า
พิมพ์
ซี เอฟ หรือไม่ก็ ไลน์ แอด บัณฑิตนะครับ at bundit บ๊ายบาย